สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับกลับสู่ เรื่องเล่าปรัมปราครับ คุณฟ้า ตอนที่แล้วนี่ ทิ้งท้ายไว้ได้น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับ เจ้าชายพิชัยมงกุฎของเรากำลังอยู่กับนางยักษ์กาเขาแปรง โดยไม่รู้ตัว แต่แล้วเทพรักษ์ก็มาเข้าฝันเตือนภัย
ใช่แล้วค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก เพราะถ้าเจ้าชายไม่เชื่อคำเตือน เรื่องราวทั้งหมดอาจจะจบลงตรงนั้นเลยก็ได้ แต่โชคดีที่เจ้าชายพิชัยมงกุฎเชื่อในลางสังหรณ์และคำเตือนนั้นค่ะ
พอตื่นจากบรรทม พระองค์ทำอย่างไรต่อครับ
ทันทีที่ลืมตาตื่น เจ้าชายก็ตัดสินใจเด็ดขาดเลยค่ะ พระองค์ค่อยๆลอบหนีออกจากปราสาทมายาที่นางยักษ์เนรมิตขึ้น รีบลงเรือสำเภาแล้วสั่งให้ไพร่พลออกเรือทันที โดยมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกตามที่เทพารักษ์ได้บอกไว้ทุกประการ
และหลังจากเดินทางมาได้ สาม วันเต็ม ภาพที่ปรากฏแก่สายตาของเจ้าชายและไพร่พล ก็คือภาพของหาดทรายที่ว่างเปล่า ที่มีซากเรือสำเภาแตกกระจายเกลื่อนกลาดกว่า ห้าร้อย ลำ ที่นี่คือหาดแก้วพยัคคีนั่นเองครับ
เจ้าชายถึงกับใจหายวาบเลยค่ะ เพราะมันตรงกับเรื่องราวในสารไม่มีผิดเพี้ยน พระองค์รีบสั่งให้ทหารขึ้นไปค้นหาบนซากเรือทุกลำ แต่สิ่งที่เจอก็มีเพียงความว่างเปล่าและกองกระดูกของผู้เสียชีวิตที่เกลื่อนกลาดเต็มไปหมด บรรยากาศตอนนั้นคงจะหดหู่และน่ากลัวมากเลยนะคะ
แต่แล้วท่ามกลางความสิ้นหวังนั่นเองครับ นางพิกุลทองที่ซ่อนตัวอยู่ในเสากระดงเรือ ก็ได้ยินเสียงผู้คนเอะอะโวยวาย นางดีใจมากที่รู้ว่าไม่ใช่พวกแร้ง จึงรีบกล่าวอำลาแม่ย่านางผู้มีพระคุณ แล้วออกมาจากที่ซ่อน
และในที่สุดการรอคอยก็ได้สิ้นสุดลงค่ะ วินาทีที่เจ้าชายพิชัยมงกุฎได้พบกับนางพิกุลทองตัวจริง ความงามและความโศกเศร้าของนางสะกดใจเจ้าชายยิ่งกว่าในจินตนาการเสียอีก กลิ่นเกศาที่หอมจรุงใจ และดอกพิกุลทองที่ร่วงหล่นจากโอษฐ์ยามเอ่ยวาจา เป็นเครื่องยืนยันว่า นี่แหละ คือเจ้าหญิงที่พระองค์ตามหามาตลอด
เป็นการพบกันที่น่าประทับใจมากครับ แต่ความสุขมักจะอยู่กับเราไม่นาน ในขณะที่ทั้งสองกำลังยินดีที่ได้พบกันนั่นเอง บริวารของพญาแร้งที่ซุ่มดูอยู่ ก็รีบบินกลับไปรายงานนายของมันทันที
ท้าวสุบรรณปักษาพอรู้ว่านางพิกุลทองยังไม่ตาย และกำลังจะหนีไปกับชายอื่น ก็โกรธจัดเป็นฟืนเป็นไฟเลยค่ะ รีบนำทัพพญาแร้งทั้งฝูงบินกลับมาอย่างรวดเร็ว จนท้องฟ้ามืดครึ้มไปหมด
การประจันหน้าระหว่างพระเอกและตัวร้ายจึงได้เริ่มต้นขึ้น ท้าวสุบรรณปักษาคำรามก้อง นั่นคือภรรยาของข้า ส่งนางคืนมา แต่เจ้าชายพิชัยมงกุฎก็ตอบกลับอย่างไม่เกรงกลัว หญิงงามเช่นนี้ ไม่คู่ควรกับสัตว์ใจบาปเยี่ยงเจ้า
เมื่อเจรจากันไม่รู้เรื่อง การต่อสู้ที่ดุเดือดจึงระเบิดขึ้นค่ะ ท้าวสุบรรณปักษามีฤทธิเดชมาก แต่เจ้าชายพิชัยมงกุฎก็มีของวิเศษคู่กาย พระองค์จึงหยิบศรวิเศษขึ้นพาดสาย แล้วเล็งไปยังพญาแร้งที่เป็นจ่าฝูง
และในชั่วพริบตา ลูกศรวิเศษก็พุ่งออกจากคันธนูแหวกอากาศดังสายฟ้าฟาด เข้าปักกลางอกของท้าวสุบรรณปักษาอย่างจัง พญาแร้งร้องโหยหวนเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะร่วงหล่นจากท้องฟ้า สิ้นใจตายทันที
เมื่อจ่าฝูงสิ้นชีพ ไพร่พลนกแร้งที่เหลือก็แตกกระเจิงบินหนีไปคนละทิศคนละทาง ท้องฟ้าที่เคยมืดมิด ก็กลับมาสว่างสดใสอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถือเป็นการปิดฉากความแค้นของพญาแร้งลงได้อย่างสมบูรณ์
เป็นฉากไคลแม็กซ์ที่ยอดเยี่ยมมากครับ ซึ่งเราได้ข้อคิดสำคัญเลยคือ การเชื่อฟังคำแนะนำของผู้มีปัญญา การที่เจ้าชายรอดมาได้ และมาเจอนางพิกุลทอง ก็เพราะพระองค์เลือกที่จะเชื่อคำเตือนของเทพรักษ์นั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ความมุ่งมั่นและความกล้าหาญของเจ้าชาย ซึ่งเป็นตัวแทนฝ่ายความดี ก็สามารถเอาชนะความชั่วร้าย และความอาฆาตแค้นของพญาแร้งได้สำเร็จ เป็นสัจธรรมที่พบเห็นได้ในนิทานทุกเรื่องเลยค่ะ
และแน่นอนคือ การสิ้นสุดของการรอคอย การได้พบกันของทั้งสอง เป็นรางวัลสำหรับความทุกข์ยากที่ผ่านมาทั้งหมด มันเหมือนกับเป็นฉากจบที่ happy ending เลยนะครับ
แต่มันจะจบลงอย่างมีความสุขจริง ๆ หรือคะ ในขณะที่เจ้าชายและนางพิกุลทองกำลังจะเดินทางกลับเมือง ยังมีใครอีกคนที่กำลังหัวใจสลาย และเต็มไปด้วยความแค้นอยู่บนเกาะร้าง นั่นคือ นางยักษ์กาขาว
การแก้แค้นระลอกใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างนั้นหรือ เมื่อไร้พญาแร้งแล้ว จะยังมีอุปสรรคใดมาขวางทางรักของทั้งสองอีกไหม
ต้องติดตามกันในตอนต่อไปของเรื่องเล่าปรัมปราค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ